สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมเวฟ 110i ตัว 2 นะครับผมเป็นเวอร์ชัน4แล้ว อาการก็คือ การสตาร์ทยันไม่ลงเลยนะครับ ขออภัยด้วยครับ เห็นเท้าไม่สุภาพ ก็คือมันถีบไม่ลงเลยนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า ก็คือน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ แล้วก็มีควันออกที่ปลายท่อด้วยนะครับ ตอนนี้ผมถอดท่อไอเสียออกไปแล้ว มีควันออกที่ปลายท่อตอนที่ยังขับขี่ได้นะครับ ก็สันนิษฐานว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องดูนะว่าน้ำมันเครื่องแห้งจริงหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะแห้งจริงแหละครับผมยันไม่ลง ตอนนั้นขับขี่ได้มีควัน มีอาการเดียวลูกสูบติดครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า ภาวนาให้ลูกสูบติดเฉยๆนะครับ อย่าให้ก้านติด ก้านติดด้วยต้องผ่าเครื่องนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ที่เจอถึงขนาดยันไม่ลงก็มีแค่ติดตรงนี้ก็คือสลักติดกับลูกนะครับผม ก็มาลุ้นกันครับว่าก้านจะติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมยกเครื่องลงมาจากตัวรถแล้วนะครับผม จริงๆแค่ทำชุดบนไม่ต้องยกลงมาก็ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ไม่อยากจะไปก้มๆอะไร แล้วก็เรามานั่งทำเก้าอี้น้อยสบายใจนะครับ ไม่ต้องเคลื่อนย้ายตัวเยอะนะครับ ลุกไปฝั่งนั้นลุกไปฝั่งนี้ อันนี้เรานั่งอยู่กับที่แล้วก็ควบคุมเครื่องได้ง่ายนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวถอดอะไรยังไงเช็คลูกสูบอะไรเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ถอดฝาสูบออกมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เช็ควาล์วรั่วนะครับ มันมืดนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนะสังเกตเห็นบริเวณใบวาล์วนะครับ มีการซึม เนื่องจากเทน้ำมันเบนซินลงไปที่พอร์ต ID แล้วนะครับผม อาจจะเห็นมีน้ำมันอยู่นะครับ เทน้ำมันเบนซินลงไปพอร์ต ID ก็มีการซึมแบบนี้นะครับ ก็น่าจะได้บด อันนี้ถือว่าซึมน้อยมากนะครับ จะไม่บดก็ได้นะครับ แต่บดดีกว่านะครับ บดก็ใช้เวลาไม่นานครับแบบนี้ 5 นาทีก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คฝั่งไอเสียอีกทีนะครับว่าจะมีวาล์วรั่วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เทน้ำมันลงไปที่วาล์วไอเสียแล้วนะครับผมพอร์ตไอเสียก็คือ ครับ ซึมเต็มเลยนะครับ เอาผ้าเช็ดก่อนนะครับหลังจากที่เช็คตัววาล์วไอดีเสร็จ พอวาล์วไอเสียก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม ซึมถือว่าค่อนข้างที่จะแรงขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบดนานนิดหน่อย นานไม่นานก็เช็คดูครับว่า ลองเทสน้ำมันใส่แบบนี้แล้วครับ ยังไม่ต้องใส่สปริงใช้มือกดไว้ก่อน ถ้าไม่รั่วก็โอเคใช้ได้ประกอบสปริงครับ ผมเทน้ำมันเบนซินลงไปเช็ควาล์วรั่ว ก่อนที่จะถอดอะไรเช็ควาล์วรั่วก่อนนะครับ อยู่ใน จังหวะ อัดสุดนะครับก็คือ ตัวแกนแคมเนี่ยมันจะ เลื่อนได้แบบนี้นะครับ ก็คือไม่ได้กด กระเดื่องวาล์วไอเสียหรือว่าวาล์วไอดีนะครับ ก็คือจะ วาล์วไอดีไอเสียปิดสนิท อยู่ในจังหวะ อัดสุดนะครับ ก่อนที่จะระเบิดตูมลงมานะครับ ถ้าวาล์วรั่วก็สตาร์ทติดยากอัดขึ้นปุ๊บมันรั่วออกกำลังอัดมันก็ลดลงนะครับผม ประมาณนี้ครับผมสตาร์ทติดยาก เกี่ยวกับวาล์วรั่วแต่ถ้ารั่วแค่นี้อาจจะสตาร์ทติดไม่ได้มีผลเท่าไหร่ครับก็กำลังเครื่องยนต์ก็ลดลงนิดนึงนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวถอดลูกสูบอะไรเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ถอดเสื้อสูบออกมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวให้สภาพ ดูสภาพเสื้อสูบนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผม มันค่อนข้างที่จะมืดนะครับ นะครับ เป็นรอยลึกเลยนะครับ ยาวสุดบนล่างแล้วก็ ด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแบบนี้ ต้องคว้านนะครับผม สลักเก็บให้ดีระวังหายนะครับ สภาพเสื้อสูบก็ประมาณนี้นะครับส่วน เราไปดูลูกสูบนะครับ ก็นี่เลยนะครับ มันก็คือ ติดนะครับผม อาจจะสังเกตเห็นว่าการสูบไม่ได้ติดถ้าการสูบติด ก็คือมันจะโยกอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปอย่างที่สันนิษฐานไว้ก็คือ ลูกติดกับตัวสลัก ลูกสูบนะครับผมเราก็ติดกับก้านไปด้วย การตัวตรงรูตรง สลักด้านบนนะครับก็ต้อง พยายามเอาตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวสิว่าจะใช้วิธีไหน ถ้าตอกสลักออกได้ก็ไม่ต้องใช้เลื่อยตัด หรือบางทีก็ต้องใช้เลื่อยตัด ออกนะครับผมหรือถ้ามีเครื่องมือพิเศษ ตัวเอาสลักลูกสูบออกนะครับก็ดีมากเลยนะครับถนอมทุกอย่างเลยนะ ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ทีแล้วกันนะครับ นี่แหละครับผม ก็ใช้เป็น เลื่อยตัดเหล็กแหละครับตัด ขอบลูกสูบด้านในนะครับ เพื่อที่จะตอกลูกสูบออกไปก่อนนะครับ สลักลูกสูบค่อยว่าอีกทีนะครับผม
ตอนนี้ถอดลูกสูบออกมาได้แล้วนะครับผมก็คือ เนี่ยนะครับ มันจะ การสูบมันจะติดกับ สลักลูกสูบ เมื่อก่อนนี้เลื่อนอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ ใช้วิธีการ เอากระดาษทรายนะครับผมมัด เข้ากับไม้ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ สวมเข้าไป แบบนี้นะครับผมถูไปเรื่อยๆใช้น้ำมันเบนซิน ฉีดเข้าไปหล่อลื่น เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ อาจจะยังเห็น เป็นคราบนะครับที่เป็น รอยที่มัน สลักลูกสูบละลายนะครับ หรือว่าชิ้นส่วนอลูมิเนียมนะครับของลูกสูบมัน ติดอยู่นะครับผมจะเป็นร่อง เป็นรอยอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับผม ทำให้มัน ข้อเหวี่ยงหมุนไม่ได้นะครับ ถีบคันสตาร์ทไม่ลงครับ นี่ก็ใช้เป็นไขควง รองก้านสูบด้านล่างนะครับผมเอาแปรงตัวนี้ มาลองก้านสูบด้านบนแล้วก็ ตัว ก้านสูบยังขยับได้ผมก็เสียบ ไขควงแบนเข้าไปนะครับให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็แน่นนะครับจะได้ทำงานได้สะดวกนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะเปลี่ยนโซ่เราลิ้นชุดยางกลิ้ง ยางกดยางอุดกระบอกแล้วก็ตัวโซ่นะครับ
ตอนนี้ผมได้ใส่ลูกสูบสลัก กิบล็อก เรียบร้อยประกอบชุดบนเสื้อสูบฝาสูบเรียบร้อยแล้วนะครับผมบดวาล์ว2ตัว ID ไอเสียเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วใส่ของแท้ Honda ไปนะครับ2ตัวตั้งวาล์วเรียบร้อยนะครับทิกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ การตั้งวาล์วนะครับก็เหมือนเดิมตำแหน่งอัดสุดแต่เพื่อนๆต้องขันเข้าไป ในเสื้อสูบชุดๆแบบนี้ก่อนนะครับค่อยตั้งนะครับ ตอนที่ยกมาเป็นฝาสูบนะ ตั้งได้เหมือนกันนะครับแต่ พอประกอบเข้าไป วาล์วมันจะมีการชิดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามัน จะมีการบีบ เวลาขันน็อตฝาสูบนะครับ มันจะ นั่นแหละครับมันจะใช้ไม่ได้ต้องตั้งตอนที่ ขันฝาสูบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเปลี่ยน เป็นโซ่เราลิ้นนะครับตัวโซ่เราลิ้นแล้วก็ยางกลิ้งตัวกลางนะครับ แล้วก็ตัวยางกดด้านบนนะครับแล้วก็ตัวยางอุดกระบอกนะครับนี่ยางอุดกระบอกจะเป็นตัวนี้นะครับมันจะมีเว้าๆลง แบบนี้นะครับผม แล้วก็แข็งแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็มาเป็นชุดมันเริ่มเฟืองเริ่มไม่ดีแต่จริงๆไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ราคามันไม่เท่าไหร่ครับเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวโซ่เราลิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ อะไรผมอยู่ในถุงนี้นะครับผม ก็นั่นแหละครับผมเดี๋ยว ถ่ายให้อีกทีแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายละเอียดมากมายนะครับ สำหรับเวฟ 110i คันนี้ ทำชุดบนเปลี่ยน ชุดโซ่ราวลิ้นนะครับผมยางกดยางกิ้งยางอุดกระบอกนะครับรวมถึง ทำชุดบนก็เปลี่ยนซีลกั้นวาล์วด้วยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ทำเครื่องก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนหัวเทียนไปตัวหนึ่งนะครับ รถคันนี้แก้จบอาการบิดสะดุดมาให้เห็นนะครับ ก็เปลี่ยนหัวเทียนไปก็จบไปนะครับ ก็น่าจะมีแค่นั้นครับสำหรับคันนี้ก็เปลี่ยน หลอดไฟหน้าไป เสร็จแล้วครับผมคันนี้ กับอาการลูกสูบติด มาตอนแรกนะครับเพื่อนๆ ถึงการถีบไม่ลงเลยนะครับ นี่ลงแล้วใช้มืออาจจะยากหน่อย ก็ตัวนี้เปิดกรองใช้กรองเลสตัวนี้ อย่าเรียกว่ากรองเลยครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมวัยรุ่น คงจะชอบเสียงดูดอากาศ อะไรอย่างนั้นนะครับผม ก็ดีก็อาจจะได้พละกำลังที่ดีขึ้นมานิดนึงเพราะว่าดูดสด อากาศเข้าได้เต็มที่นะครับข้อเสียก็ เครื่องยนต์อาจจะสึกหรอได้ไวกว่าปกตินะครับผมรวมถึง พวกอุปกรณ์อะไรก็จะมีฝุ่นเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเล็กๆก็อาจจะไม่ได้มีผลมากมายแต่ถ้ามีอะไรใหญ่ๆเข้าไปก็ แน่นอนครับลงไปถึง ตัววาล์วตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้นครับผม ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เสร็จเรียบร้อยนะครับเดินเบาปกติคันนี้แบตหมดนะครับไม่ได้เปลี่ยนแบตให้เปิดสวิตช์ไม่มีไฟขึ้นเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสตาร์ทติดเดินเบาได้ โอเคครับผม ขอบคุณคุณ ผู้ชมที่รับชมนะครับแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ